สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของทักษะทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมีทั้งหมด13ทักษะเรามาดูทักษะแรกกันค่ะนั่นก็คือทักษะการสังเกตนั่นเองซึ่งนักเรียนได้บทความมาแล้วนั่นก็คืออ่ะทีนี้นะคะวัวของเรานะคะก็จะมีสี่ขาสองหูหนึ่งตาปากนะคะซึ่งวัวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอันนี้สีของวัวสีอะไรเอ่ยนี่ค่ะตามที่เห็นเลยและนี่ค่ะวัวก็จะมีหางด้วย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงไทยสนุนไทยทวี วันนี้เราก็จะมาสังเกตลักษณะของกิ้งกือกันค่ะ กิ้งกือนะคะ มีลักษณะลำตัวยาวเป็นปล้องๆ มีสีน้ำตาลเข้มไปถึงแดง และมีขาจำนวนมาก ส่วนมากจะพบในหน้าฝน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพนิตา คุมกรวันนี้จะมาสังเกตลักษณะของแมวเรื่อง ทักษะการสังเกต แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีสี่ขา สองหู หนึ่งหาง
หยุดพักร้อนแบบนี้ไปเที่ยวไหนดี
สยามใกล้ๆ
ไปชลบุรีเปิด Google Map เลยจ้า
เลี้ยวซ้ายไปโลด
300 สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัพศรเกษมพรมณีค่ะ วันนี้หนูจะมาสังเกตลักษณะของเห็บหมาค่ะ เห็บหมาเป็นปรสิตภายนอกมีทั้งหมด 8 ขา ซึ่งเราจะสังเกตว่าบริเวณหัวจะเห็นไม่ชัดเจนค่ะ เราจะพบตามจุดต่างๆของสุนัขค่ะ และมันจะดูดเลือดของสุนัขเป็นอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดารัตน์ บุษภูมิ เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการสังเกตของคางคก คางคกมีแกนสันหลัง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์สี่ขา พื้นผิวขรุขระ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องทักษะการสังเกตของไก่นะคะ ไก่มีงอนหนึ่งงอน มีตาสองตา มีปากหนึ่งปาก มีปีกสองปีก แล้วก็มีขาสองขา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุรัตน์กล้าหาญวันนี้จะมาสังเกตการมดครับ มดมี3ท่อนได้แก่ส่วนตูด ตัว หัว มี6ขาครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสังเกตลักษณะของวัว ลักษณะของวัวมีดังนี้ 1. นอกจะใหญ่กว่าตัวเมีย และเขาก็จะยาวกว่าตัวเมีย มีสี่เท้า วัวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการสังเกตผีเสื้อมีส่วนประกอบคืออกหนวดขาท้องปีกบนปีกล่างขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทักษะการสังเกตหมานะคะมีทั้งหมด4ขานะคะขาหน้า2ขาหลัง2แล้วก็มีปากมีจมูกมีตานะคะมีหูด้วยลำตัวมีสีที่ต่างกันแล้วแต่แม่พันธุ์นะคะแล้วก็พ่อพันธุ์มีหางด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องทักษะการสังเกตของปูนะคะ ปูนานะคะ ปูนาก็จะมีตาสองตานะคะ มีก้ามสองก้ามนะคะ ลักษณะก้ามจะเป็นสีแดงม่วงนะคะ แล้วก็มีขา8ขานะคะ แล้วก็มีสีออกน้ำตาลดาสี แล้วก็ข้างหลังจะมีลักษณะเป็นกระดองนะคะ มันหนีบคนได้นะคะก้าม ถ้าอยากรู้ว่าทำไมมันไม่หนีบค่ะ มันตายแล้วปูดองค่ะไปขโมยแม่มา
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสังเกตลักษณะของแมวเรื่องทักษะการสังเกต แมวมีสี่ขาสองหูหนึ่งหางเลี้ยงลูกด้วยนม
ชื่อเด็กชายอนินชัยจิตหลังนะครับ ชื่อเล่นชื่อซี วันนี้ผมจะมา present เรื่องทักษะการสังเกตนะครับ วันนี้ผมเอาไก่มาเป็นตัวอย่าง ไก่จะเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ จะเป็นสัตว์เลือดเย็น ออกลูกเป็นไข่นะครับ จะมีนิ้วเท้าข้างละ4นะครับ นี่นะครับ1 2 3 4รวมทั้งหมดเป็น8นะครับ แล้วจะมีหง่อนอยู่ข้างบนหัวนะครับ1มีติ่งนะครับ บ้านผมเรียกว่าติ่งสองข้างนะครับ แล้วมีหูขาวๆเนี่ยนะครับ หู ตัวนี้จะเป็นไก่ป่านะครับ จะมีเดือยนะครับสองข้าง ขอบคุณครับ
ทักษะแรกคือทักษะการสังเกต วันนี้จะมาสังเกตหมากัน จะมองแมวนะมึงไม่ได้ หมามีหูตาจมูกปาก แล้วก็มีสี่ขา มีหาง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะจ๊ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ทักษะการสังเกตนะคะ อันนี้คือเป็ดตัวผู้นะคะ เป็ดตัวผู้ นี่ค่ะเป็ดตัวผู้จะมีหงอนแดงๆตรงหน้านะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ๆค่ะนี่ค่ะคือตัวเมียนะคะ และเป็ดตัวเมียนี่นะคะ จะแบบหน้าก็จะไม่มีหงอนนะคะ นี่ไม่มีหงอน แล้วก็จะเป็นสัตว์กกไข่ค่ะ กกไข่ฟักไข่อะไรประมาณนี้นะคะ ที่รู้ก็รู้แค่นี้นะคะไม่มีอะไรมากขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ผมจะมาสังเกตลักษณะของหมูนะครับ มีลักษณะขาเป็นกีบคู่ จมูกและหูยาว ชอบหาอาหารโดยใช้จมูกดุน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาณัฐ เป็นอารมณ์ วันนี้จะมาสังเกตลักษณะของไก่เรื่องทักษะการสังเกต ลักษณะของไก่ตัวผู้คือมีสองขา บนหัวมีหนึ่งหงอน และบินได้ในระยะสั้น หากินตามพื้นดิน
พูดลักษณะของมด มดมีลักษณะเหมือนแมงทั่วไป ลำตัวสามารถแบ่งได้สามประเภทคือ 1ส่วนหัว 2ส่วนอก 3ส่วนท้อง มดตัวเมียจะมีปล้องหนวด4-12ปล้องนกไอ้มดตัวผู้จะมี9ปล้อง และมีปากที่ไว้กัด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนวิยา ดีสวัยค่ะ วันนี้จะมาบอกลักษณะของควายคือ ควายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีทั้งสีดำและสีขาว ซึ่งสีขาวจะเป็นควายเผือก และมีทั้งเพศผู้และก็เพศเมีย ซึ่งควายนั้นจะมีเขาที่โค้งงอ มีลำตัวที่ใหญ่ และมีกีบเท้าค่ะ และควายนั้นจะกินพืชเป็นอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ